สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปในช่องของผมนะครับ วันนี้ผมได้พระท่ากระดานมาใหม่อีกหนึ่งองค์นะครับ เป็นท่ากระดานตะกั่วเก่า ที่หลวงพ่อลำไยปิยวันโน แห่งวัดทุ่งลาดหญ้านะครับ ได้สร้างขึ้นเพื่อทูลเกล้าถวายนะครับ สมเด็จพระสังฆราช พระองค์ที่ 19 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์นั่นก็คือพระสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรนะครับ ได้สร้างพระท่ากระดานจากตัวตะกั่วเก่านะครับ เพื่อ ทูลเกล้าถวายเป็นที่ระลึกนะครับในการ สร้างโรงเรียนนะครับ โรงเรียนฝึกหัดครูสอนพระปริยัติธรรมนะครับ ที่วัดทุ่งลาดหญ้า ถือได้ว่าเป็นพระที่ เข้มขลังแหละนะครับ สร้างถวายพระสังฆราชนะครับโอ้โห ต้องเข้มขลังแน่นอนนะครับ สร้างถวายพระสังฆราชเลยนะครับ เป็นเนื้อตะกั่วเก่านะครับ สร้างราวปี 2536 นะครับ อันนี้นะครับเป็นเนื้อตะกั่วเก่านะครับ พี่ๆดูนะครับ ก็ทำเป็นพิมพ์พระท่ากระดานของหลวงพ่อลำไยนะครับ ตะกั่วเก่านี้ดำแบบนะครับดูครับ จะเห็นเป็นคราบไขนะครับ ขึ้นคุมตะกั่วนะครับ ด้านหน้านะครับ นี่คือพระท่ากระดานของหลวงพ่อลำไยปิยวันโนแห่งวัดทุ่งลาดหญ้านะครับ พี่ๆนะครับ ดูครับ ดูความเก่าของมวลสารนะครับ มีความเก่าแก่อยู่ในตัวนะครับ มีความเก่าอยู่ในตัวแล้วก็มีฤทธิ์อยู่ในตัวนะครับความเชื่อของคนในท้องถิ่นก็จะเชื่อว่ามีฤทธิ์อยู่ในตัว ไม่ต้องปลุกเสกก็มีความเข้มขลังนะครับ ตะกั่วเก่าเมืองกาญจนบุรีนะครับ นี่คือตะกั่วเก่าของพระรุ่นนี้เลยนะครับ พี่ๆนะครับ ส่วนใหญ่ที่จะมีที่หลวงพ่อท่านได้สร้างเนี่ยก็จะมีพิมพ์ลักษณะคล้ายๆกัน แล้วก็ออกมาหลายวาระ ถือว่าท่านสร้างพระท่ากระดานได้หลายรุ่นมากนะครับ เนื่องจากพระท่ากระดานนี้เป็นพระที่ได้รับความนิยมจากคนในท้องถิ่น หรือคนอาจจะคนต่างจังหวัด เนื่องจากพระท่ากระดานนั้น เป็นพระหนึ่งในเบญจภาคีเนื้อชินนะครับ เกจิคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงของเมืองกาญจนบุรีนะครับ ก็มักจะสร้างพระท่ากระดานนะครับ โดยใช้ตะกั่วเก่าที่อยู่อำเภอศรีสวัสดิ์นะครับนะหลวงพ่อลำไยท่านก็ได้ตะกั่วเก่าจากอำเภอศรีสวัสดิ์มาเช่นเดียวกันนะครับ ก็มาสร้างเป็นพระรุ่นนี้ขึ้นมานะครับ ถือได้ว่าเป็น พระที่มีพุทธศิลป์ที่เข้มขลังนะครับ สร้างล้อพิมพ์พระท่ากระดานกุเก่านะครับ สร้างล้อพิมพ์พระท่ากระดานกุเก่า และรุ่นนี้ครับรุ่นทุนเกล้านะครับ สร้างเพื่อถวายสมเด็จพระสังฆราชครับโอ้โหต้องไม่ธรรมดานะครับ <laughs> นะครับ นี่เป็นด้านฐานพระนะครับนี่เป็นเนื้อของตะกั่วเก่านะครับ ต้องลักษณะนี้นะครับของหลวงพ่อลำไยนะครับ หลวงพ่อลำไยท่านเป็นพระนักพัฒนานะครับ เป็นศูนย์รวมศรัทธาของสาธุชนชาวจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ผมอยากให้มาร่วมศึกษา วัตถุมงคลของท่านด้วยกันนะครับ มาร่วมสะสมวัตถุมงคลของท่านด้วยกันนะครับ ถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่มีพุทธศิลป์ที่เข้มขลังนะครับ เจตนาในการสร้างก็เป็นมงคลนะครับ ผู้สร้างก็เป็นมงคล ผู้ที่ได้รับพระต่อไปที่ทูลเกล้าถวายนะครับ ก็ยิ่งเป็นมงคลนั่นคือสมเด็จพระสังฆราชใช่ไหมครับ แล้วเนื้อหามวลสารก็เป็นมงคลด้วยนะครับ ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่น่าสะสมนะครับ พี่ๆน่าสะสมนะครับ ท่านมีหลายรุ่นและผมก็มีหลายรุ่นนะครับ ที่เก็บสะสมไว้ เดี๋ยวจะนำมาเปิดแบ่งปันแล้วก็จะนำมาออกคลิปเพื่อเป็นการเผยแพร่บารมีของหลวงพ่อลำไยอีกทางหนึ่งด้วยนะครับ นี่ครับ นี่คือด้านพระเศียรของพระนะครับ จะทำเป็นพระเศียรคดนะครับ เพื่อให้เหมือนกับพระท่ากระดานกูเก่า ขนาดก็ไม่ใหญ่มากนะครับ ขนาดก็พอดีห้อยนะครับ มีเป็นพระพร้อมกล่องด้วยนะครับเป็นพระพร้อมกล่องเลย ถือได้ว่าสวยงามนะครับพี่ๆสวยงามนะครับ นี่ครับสวยงามนะครับ เอาละครับวันนี้เจอกันสั้นๆนะครับสำหรับพระท่ากระดานรุ่นทูลเกล้าปี 2536 ของหลวงพ่อลำไยปิยวัณโณแห่งวัดทุ่งลาดหญ้า หากพี่ๆชอบหรือสนใจก็สามารถทักกันเข้ามาได้นะครับ ช่องทางการติดต่อผมก็ 0647744808 อันนี้เป็นเบอร์โทรของผม ก็สามารถโทรกันเข้ามาได้สอบถามได้นะครับหรือมีประสบการณ์ที่จะแบ่งปันเล่าสู่กันฟังก็ได้เช่นกันนะครับโอเคครับพี่ๆวันนี้เราพบกันเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ